มาจ้ะพี่น้อง มาลุยโคก แดด มีแดดแล้ว บ่ายบ่ายสอง ขับรถมาก่อนลูกสิเลิกโรงเรียน พาไปเที่ยวป่า ระหว่างทางข่อยเห็นไอ้ snowdrop พร้อมเด้ รถข่อยเป็นหยังมันคือ เอ้าข่อยลืมดับเครื่องรถพี่น้องพี่น้องข่อย โอ้ย เออหูอยู่ เดี๋ยวสิล็อกก่อน รถข่อยมันคือนี่ว่ะเดี๋ยวผมเด้อ รถข่อยมันเป็นหยังมันคือแบบว่า ไอ้อิหยังเขาเอ้ยว่าหยังวะก็จะมันประหลาดก็จะมันไอ้ มันส่ายอยู่เดะล่ะเออ โอ้ย นึกกว่าจะพูด นึกถึงคำไทยออกเด้อพี่น้อง มันส่ายแหม เวลาข่อยอันนี้แหม เบิ่งอันนี้พี่น้อง มอส ดูมอส โอ้ยหนาว สะออนมอส อุ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม นุ่ม นุ่มนุ่มมาก มอสที่เขาเอาไปนี่ เห็ด เท้าช้างจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปดูดอก snowdrop นะคะ ขึ้นมาแล้วเด้ ดอก ดอกไม้ที่ อะไรนะปลูกด้วยขยายพันธุ์ด้วยหัวนะ ฟังเสียงนกเสียงกาไป ฟังเสียงนกเสียงกา ประเทศอังกฤษนะคะ เดือน วันที่แปดเดือนกุมภา สองพัน หกสิบหก แดด ดูสิแดด แดดอุ่น แต่ก็ยังหนาว ดูมอส ดูป่าเขาพี่น้อง เขาตัดป่าหลายเลยนี่ นี่ป่าแบบบูดเขาเอิ้นว่าบูด บูดข้างบ้าน ข้างหมู่บ้าน ว้าย อุ้ย หนาวแท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลมมาปะทะผิว ค่อยจะสั่น มาดูพามาดูดอก snowdrop จุดประสงค์ก็คือ จะมาหาเห็ด ไอ เห็ดนางรมหน้าหนาว กอดไปสุโขสุโขสุโข ขับรถผ่านเมื่อกี้นี่พี่น้อง ดอก snowdrop สวยสวยค่ะ ดู snowdrop ขาวเต็มเลย ดูสิพี่น้อง สวยมาก ต่อไปก็จะดอกทิวลิปแล้วก็ดอก daffodil นี่ daffodil สีเหลืองกำลังแทงปลีออกมา ดูดิพี่น้อง ดอก snowdrop ถ่ายรูปก่อน โอ้ย เยอะแยะ เต็มเลย ข้างทางได้นี่ พา ความเร็วแค่สามสิบ สามสิบไมล์ per hour นะคะ สามสิบไมล์ต่อชั่วโมง ดูพี่น้อง งามไหม ดูสิ snowdrop Go home มาที่ไหน go home Go home ค่ะ มาเลาะได้สัก สิบนาที พอ เห็ดก็ไม่มี มันต้องไปป่าใหญ่ๆนั่นนะ เออ มองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวา double check ด้วยพี่น้อง อันนี้คือทางขี้ตมนะคะ ตอนขับรถตอนตอนสอนขับรถคุณก็สิหัดแบบ three point turn เด้ อันนี้ไม่ใช่ three point turn แล้วนี่ ten point turn แล้ว เพราะว่าไอ้ทางมันขี้ตมก็บ่กล้าลงไปหุ่นดอก ก็ย่านไอ้ ก็ย่านรถข่อยติดลม รถไฟฟ้ากึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะพี่น้องอันนี้ รถข่อยนี่ ถอยหน้าถอยหลังนี่แหละนี่พูดในหักมันดอก นี่พูดในเวียนห่วงดอก เพราะว่าข่อยถนนมันแคบแฮง วินบ่จ้า โอเคไปได้แล้วเออ นี่เมื่อกี้ดอกไอ้ snowdrop อยู่แถวนี้พี่น้อง นี่ snowdrop เป็นบอจุสายมือนี่เต็มข้างทางเลยจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองดอกดาฟโฟดิล ดอกไม้ประจำประเทศนี้มีแต่งามๆมีทุกฤดู เป็นอย่างไหนพี่น้องโอ้ยข่อยละตกใจหมดก็นึกว่า อันนี้ นี่ร้านอาหารตรงนี้มีคนไทยมาทำงานอยู่ด้วยนะนี่ The Fox Inn นี่พี่น้อง คนไทยเป็นคน มันมาจากเชียงใหม่แล้วว่ะ มันก็มาหากินไปนะพี่น้องเอ้ย โอเคจ้า ดูซ้ายแลขวาให้ดี สิบนาทีสิบห้านาทีก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ว่าถ้าผ่านหมู่บ้านเราขับบ่ได้เกินสามสิบนะ บางหม้องก็ยี่สิบ เราต้องเคร่งครัดกับกฎหมายเขาเดะ กฎจราจรกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจับแท้เด้อพี่น้องอยู่นี่ เขาบ่ได้แบบมีใบเตือนเดะ จดหมายน้อย นี่เป็นรถจับรถแล้วรู้สึกก็มีจดหมายไปถึงฮอดบ้านจั่งซี้ มีกล่องอยู่ซุหม้องเนาะ กับความเร็วแหม แต่ถ้าข้อยอาศัยอยู่แถวชานเมืองนะ countryside พี่น้อง แถวไอ้ เขาเรียกว่า South West เนาะ ตะวันตกเฉียง เฉียงใต้ติ ภาษาไทยสิเอิ้นจั่งซั้นล่ะ ว่าผักหยัง ผ่านหมู่บ้านก็ผ่านเมือง แต่ข้อยอยู่นี่นะ บรรยากาศงามพี่น้อง แต่ก็เขียวชอุ่มคุ้มสวยแล้วนี่ ตอนนี้มันเป็นสีนี้ซะก่อน เพราะมันเป็นหน้า winter อยู่ แต่หน้าสปริงมาแล้ว ก็สิมีแต่สีสันพี่น้อง มีชีวิตชีวา สวนทางข่อยก็เลยกล่องซะก่อนว่างั้น นี่ข้างทางนี่ทั้งสองหมู่บ้าน สิมีแต่ดอกไม้งามๆเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลาสิพามาเบิ่งอยู่พี่น้อง คนย่างอยู่นี่บ่เบิ่งรถเดะพี่น้อง ละเอียดดีละเอียดดี ย่างแบบบ่สนใจเลย ยังรถถอยอยู่ในห้างในหยังคือกัน เวลาในห้าง เวลาไอ้รถจอดอยู่รถถอยออกจากหม้องจอดนี่ สิบ่พากันเบิ่งเลยว่า crossing line นี่ สิไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองมามาลายก็ช่าง ย่างลงไปแบบ ใน catwalk เลยจั่งใดจั่งซั้นล่ะ อีหลี ซัมพอคนต่างชาติไปเมืองไทยแล้ว ถูกรถชนหลายเวลาข้ามถนนน่ะพี่น้อง หรือว่านั่น หรือว่านักปั่นจักรยานก็ช่าง อีหลีเดะ เพราะอยู่นี่เขา เขาสิมีเสื้อให้ใส่เนาะ แล้วก็รถเขาก็แล่นแบบว่าด้วยความระมัดระวังหั้นนะ เขาบ่ประมาทหั้นนะ แล้ว แล้วลาง ลางหม้องเขาก็สิมีแบบไอ้ เลนจักรยานต่างหาก แต่ส่วนมากสิบ่ค่อยมีดอกนี่ก็เลยขี่สวนมาจั่งซี้ล่ะนี่ก็สิขี่แบบเลนไปธรรมดาคือเราจั่งซี้เลยนี่ ไปจั่งซี้เลย ลางเที่ยก็มาเป็นกลุ่มแบบเฮ็ดรถติดคือกันเดะ เพราะว่าแซงบ่ได้เพราะว่ารถหลาย เอ้ แต่ที่นี่เขาไปแม่นบ่ ปั่นมาทั่วโลก ไปปั่นอยู่เมืองไทยได้บ่พอสองมื้อ ตายคู่เลย อีหลี อุบัติเหตุ เป็นตาน่าสงสารอยู่เดะ เขาบ่รู้เนาะว่ามันอันตรายแค่ใดเนาะประเทศเราเนาะ แต่รายวันนี่อุบัติเหตุนี่โอ้ย ตายคักตายแน่ พี่น้อง มอเตอร์ไซค์รถยนต์ นี่บ่ค่อยมีอุบัติเหตุเดะ นี่ ส่วนมากก็สิเป็นยามมื้อเช้าเขาเอิ้น rush rushing hour เนาะ rush hour เนาะ ก็คือโรงเรียนคนก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนจั่งซี้น่ะมันก็เลยแบบ มีชั่วโมงเร่งด่วนนะเขาเอิ้น rush hour school run เขาเอิ้น ส่งลูกส่งเต้าแล้วก็เงียบกริบ คนก็เข้าทำงาน ส่วนมากก็สิสองโมงแปดโมงก็ต่างกันไปบ่ค่อยติดจั่งซี้นะ ว่าเป็นฟาร์มข้างทางทางใหญ่ ออกมาออกมาพี่น้องเดี๋ยวก็สิมีกระเทียมป่าเดี๋ยวก็สิมี น่าสิปิ้งของกินหมดดอกพี่น้อง กระเทียมป่า สัญญาณนี่ขึ้นไปทางขวาบัดนี้ ดูทางขวาให้ไปทางขวาไปก่อน เดี๋ยวซ้ายแล้วขวาซะก่อน ต้องมีสัญญาณนะคะมีสัญญาณ เดี๋ยวดอกไม้ก็มีแล้วพี่น้อง คนก็สดชื่นขึ้นได้เห็นแดดได้เห็นดอกไม้มีชีวิตชีวา หน้าหนาวนี่เอ้ย มีแต่คนไปป่วยโรคซึมเศร้าเลยพี่น้อง อากาศมันแบบ มืด เปียก เน่า ข้อยเอิ้นอากาศเน่า หนาวบ่มีแสงแดดบ่มีหยังดอก ลางหม้องโอ้ย เหลียวไปฮอดทางเลย หมอกลงตึบเลย นี่ข้อยขับรถเข้าหมู่บ้านแล้วเด้ทีนี้ นี่เห็นบ่มันจะมีป้ายเตือนก่อนทางเข้าเลยนี่ ก็ต้องเอาความเร็วแค่นี้ซะก่อนนี่เข้าหน้าบ้านได้ สามสิบ ยี่สิบ มันก็สิมีป้ายยิ้มให้เราแท้แลอยู่เดะ บ่เห็นบ่บ่ป้ายอยู่ทางขวามือน่ะยี่สิบสาม ยิ้มให้ข้อยเลย ถ้าเราบ่ถ้าเฮ็ดเกินมันก็สิ หน้าบูดใส่เรา